สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาปลูกข่า ดินร่วนซุยมากค่ะตรงนี้ คือเวลาเราขุดหัวข่ามันจะได้ง่ายแล้วหัวมันจะได้โตนะคะ วิธีการปลูกข่าก็คือ ขุดข่ามาเนี่ย เวลาปลูกนะคะ ให้มันแบบว่ามีต้นอะประมาณหกถึงแปดต้นนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยค่ะ ให้ดูหนึ่งหัว หนึ่งหัว หนึ่งต้นเนี่ยมันจะมีหนึ่งหน่อ เพราะเราต้องการให้ข่าน่ะ คือมันเป็นกอแบบนี้นะคะ นี่กอข่าแบบเนี้ย เนี่ยจ้ะ สวยมาก อันนี้ขุดลงก็คือจะได้แบบหัวใหญ่แล้วขุดง่าย เนี่ยค่ะ มาดูเล็กจะให้ดู นี่ เห็นไหม หน่อข่าขึ้นใหม่ นี่จ้ะ นี่ แล้วดูดินค่ะ ดินร่วนซุยมาก เนี่ยจ้ะ แต่ว่าตรงนี้เล็กยังจะไม่ขุด ดินมันดี ดินมันดีตรงนี้ก็เลยต้องขุด แล้วอย่าปลูกแค่แบบ แค่แง่งเดียวอะทุกคนปลูก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหน่อมันจะขึ้นตามเนี่ย มันจะได้เป็น เป็นกอเร็วๆ เนี่ยถมดิน ถมดินลงไปเลยค่ะ พวกเศษฟางเศษหญ้าอย่างเงี้ย ก็เอาเข้าไปเลยนะคะ นี่กลบลงไป กลบลงไป ขออภัยนะไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เนี่ยค่ะ วางลงแบบเนี้ย อย่าแบบฝังลึกนะ ทุกคน นี่ จริงๆมันจะมีแบบสีที่ต่างกันอยู่นะคะ เนี่ย ไม่ต้องฝังลึก ก็อย่างเงี้ย แล้วก็รดน้ำปกติ ขาก็จะขยายสวยแข็งแรงนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ นี่ ดินร่วนมากทุกคนดูค่ะ นี่เล็กแทบไม่ได้ขุดเลยนะ อ่ะ ปกๆนิดนึง อันนี้พวกฟางพวกหญ้าแห้งเนี่ยมันเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ นี่ เรียบร้อยการปลูกข่าของเล็ก มันก็จะออกต้นออกมาจริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาตัดออก นี่ค่ะวิธีการปลูกข่าหลังจากนั้นเราก็รดน้ำ เดี๋ยวหน่อข่าใหม่ก็จะออกเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ